บริเวณเนี้ยเขาเรียกเกาะอะไรครับ
อ่าที่นี่เนี่ยที่เป็นทางท่องเที่ยวเขาจะเรียก Coral Island
อ่าฮะ
ครับผมที่ที่ในพื้นที่เนี่ยเขาเรียกเกาะเฮ ใช่ครับผม
แล้วเครื่องนี้มันพร้อมใช้งานหรือยังครับ
ตอนนี้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม
แล้วเราลงไปกันแค่สองคนนะครับหรือไง
มีมีทีมงานไปด้วย
อ๋อมีทีมงานลงไปด้วย
ครับผมใช่ครับสมมุติว่าพี่กุ้งมีปัญหาเรื่องหูเคลียร์หูไม่ได้ก็ส่งสัญญาณนี้ไปเจ็บที่หูอะไรเงี้ยทีมงานเขาก็จะลงมาถามโอเคไหมหูเป็นยังไงสมมติว่า
อ่าฮะ ความกด
พี่กุ้งบอกปวดหูละไม่ไหว เอาขึ้น
เอาขึ้น
ครับผมขึ้นอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันมีแรงกด
ใช่ครับผม
อากาศอะไรข้างใน
ก็ก็เคลียร์หูเหมือนขึ้นเครื่องนะครับแต่ตอนนี้มันจะหนักกว่าเครื่องบินนิดนึง
นะครับ
ก็ทุกๆหนึ่งเมตรหรือทุกๆห้าสิบเซนหรืออะไรแล้วแต่ถ้าเรามีความรู้สึกเราก็เคลียร์หูได้เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
พี่ถามจริงอะ มันลงไปเนี่ย เราจะรู้ได้ไงอะว่าอากาศมันจะมีอะ
ดูข้างหน้าครับตรงนี้มันจะมีเกจอยู่เกจแอร์อยู่ใช่ไหมโดยที่ limit ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย แอร์ในในถังเนี่ยจะอยู่ที่เราใช้เริ่มต้นที่สองร้อยบาร์หรือหนึ่งร้อยแปดสิบบาร์แล้วแต่นะครับทีนี้ limit ของเราอยู่ที่แปดสิบบาร์ครับผมแปดสิบบาร์อ่ายังไงเราก็ต้องขึ้น ครับผมเราต้องขึ้นเพื่อจะ save อากาศเอาไว้สำหรับตนขาเอาตัวเอาสกูตเตอร์ขึ้นด้วยครับผม
นี่ถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างเนี่ย
จะเป็นอ่าสิ่งมีชีวิตใต้น้ำทั่วๆไปครับก็อย่างเช่นพวกปลาอะไรพวกนี้ครับปะการังก็มีบ้างจะเป็นปะการังสมองบางจุดก็จะมีดอกไม้ทะเลแล้วก็นีโม่อะไรพวกนี้แล้วแต่ว่าเราจะเห็นหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะมันเล็กมากแล้วก็สกูตเตอร์ตัวนี้บางครั้งนีโม่ถ้าเราคาดหวังไว้มากอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเรา fix ระดับเอาไว้ไม่ลึกเกิน
แล้วหลังจากนี้ต้องทำไงเอาเครื่องนี้ลงน้ำ
ใช่ครับผมตัวสกูตเตอร์ตัวนี้จะผ่านแพลตฟอร์มตัวนี้เอาลงไปใต้น้ำก่อนนะครับลงไปที่ผิวน้ำประมาณครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งจากนั้นเราก็ลงไปที่น้ำว่ายเข้าไปครับมุดหัวเข้าไป
ผมต้องลงไปที่น้ำก่อนเพื่อที่จะเข้าไปในนี้ แล้วมันจะลอยไหมชุดนี้
ลอยลอยไหมอาจจะลอยไม่เยอะ <laughs> ลอยไม่เยอะครับผม
เอาแล้ว
ส่วนใหญ่จะไม่จมฮะ ครับผม ส่วนใหญ่จะไม่จม
ใช้คำว่าส่วนใหญ่จะไม่จม เดี๋ยวก็ได้รู้กันครับอ่ะพร้อมผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเตรียมลงไปลุยใต้น้ำกันดีกว่าครับไปครับ
ตอนนี้ทางทีมงานก็ได้เดินทางมาถึงจุดดำน้ำที่จะให้พี่กุ้งของเราลองไปสัมผัสโลกใต้ทะเลด้วยเจ้าสกูตเตอร์ใต้น้ำเครื่องนี้แหละครับซึ่งตอนนี้อุปกรณ์ก็ได้เตรียมพร้อมหมดแล้วแหละครับเหลือก็แต่เอาพิธีกรของเราเข้าไปนั่งให้ได้ <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าพี่กุ้งแกว่ายน้ำไม่เป็นขนาดจะให้เข้าเครื่องยังต้องกอดคอพี่ทีมงานไปเลยนะครับ สู้ๆครับพี่กุ้ง
ตอนนี้ครับมองลงไปแล้วเห็นมีปลา ตัวเล็กๆเยอะมากครับ
เอาละครับตอนนี้ Underwater Scooter ก็ได้ถูกปล่อยลงสู่ใต้ทะเลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการท่องเที่ยวทะเลในครั้งนี้ของพี่กุ้งจะมีสตาฟในชุดนักประดาน้ำคอยดูแลความปลอดภัยอยู่ไม่ห่างนะครับแล้วก็จะมีทุ่นลอยน้ำผูกติดกับหลังคาของสกูตเตอร์ไว้เพื่อรักษาระดับความลึกและเป็นตัวบอกตำแหน่งของสกูตเตอร์ตอนที่อยู่ใต้ทะเลนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเรื่อยๆครับด้วยเครื่อง Underwater Scooter ครับ ตอนนี้อยู่ใต้น้ำในระดับประมาณสามเมตรครับ แล้วก็ รอบๆข้างผมนะครับจะมีปลาเยอะมากครับปลาตัวเล็กๆมีสีสันสวยงามครับ แล้วก็มีมนุษย์กบอยู่ข้างๆผมด้วยครับ คอย ดูแลความปลอดภัยครับ แต่ต้องบอกว่าอยู่ในนี้นะครับอากาศ ถือว่าหายใจได้ปกติเหมือนเราอยู่บนบกเลยครับ พี่แบ๊คครับเมื่อกี้นี่ลงไปสองคนนี่แบบดูแล้วมันขับไม่ยากเลยนี่
ไม่ยากครับผมง่ายๆครับ
ถ้าอย่างนี้ผมลงไปคนเดียวสามารถขับได้ไหม
ขับได้สบายครับ
สบายเลย
ครับผม
ไปฉายเดียวเลยนะ
ได้ครับ
เอาลำไหนดี อย่างนี้เลยเอาลำนู้นเลยนะ
ครับผมเหมือนกันเลยฮะ
อ้าวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะดูว่าบรรยากาศถ้าผมขับ Underwater Scooter ตัวนี้ดูสิว่า มันจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างและมันจะตื่นตาตื่นใจขนาดไหนเมื่อกี้นี่ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วนะแต่อันนี้จะขับเองพี่ก็บอกว่า จะยิ่งรู้สึกดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมสนุกด้วย
สนุกกว่าเดิมครับ
ครับผม
เดี๋ยวไป ตามผมมาเลยลงไปด้วยกันไป
สำหรับสกูตเตอร์ตัวแรกที่พี่กุ้งนั่งไปนั้นเป็นแบบ double ก็คือแบบสองที่นั่งนะครับซึ่งพี่กุ้งมีหน้าที่แค่นั่งเฉยๆล่ะครับแต่รอบนี้พี่กุ้งแกจะขอลองขับเองในแบบซิงเกิลดู <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าความสามารถในการขับเคลื่อนเจ้าสกูตเตอร์ใต้น้ำของพี่กุ้งนั้นจะเป็นยังไงกันแต่ว่าเอ่อว่าแต่พี่กุ้งครับลืมไปหรือเปล่าครับเฮ้ว่าว่ายน้ำไม่เป็น สนุกกันใหญ่เลยนะครับ
น่าตื่นเต้นมากครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ ผมลงมาฉายเดียวครับ น่าสนุกมากครับตอนนี้ผม กำลังบังคับเจ้า Underwater Scooter นะครับ ด้วยระดับความลึกสามเมตรครับตอนนี้นะครับมองเห็นด้านล่างนะครับ เป็นปะการังครับเป็นบรรยากาศที่ ต้องบอกว่า ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนครับ กับการที่จะได้เห็น ปลาครับ แล้วก็ได้มาบังคับเองแบบนี้ด้วยครับ ระดับความลึกแบบนี้นะครับต้องบอกว่า มันอยู่คาบเกี่ยวระหว่าง snorkel กับสกูบ้าครับ ที่เราสามารถ ดำมาอยู่ใต้น้ำโดยที่ ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแบบ ที่เขาใช้กันนะครับ ผมนั่งอยู่ในสกูตเตอร์แบบนี้แต่สามารถที่แบบ หายใจได้ตามปกติครับ
อึ้ง ทึ่ง เสียว